เฮ้ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมากับการรีวิวของพี่นะคะทำไมผิดขั้นนี้ตลอดเลย อ่ะ วันนี้เราจะมารีวิว ช็อกโกแลตกัน เป็นช็อกโกแลตขนมหวานทำจากโกโก้ค่ะ วันนี้น้องฟ้าไม่อยู่เราก็เลยพี่จะมารีวิวแทนน้องนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ มันเป็นตา ทวินนะคะ วันนี้พี่มีมาให้ทุกรสเลย มีไม่ใช่ มีมาให้ทุกสีเลย มีสีแดง สีเขียว สีเหลือง สีฟ้า สีน้ำตาล โอเค กับเราก็จะมาแกะกัน เริ่มจากสีแดงก่อนเลยนะ แกะ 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 สีข้างในมันทอง วุ้ย น่ากินมากเลยอะ สีแบบทองทองอะ สักครู่นะคะ หุยมันหอมมากอะ โคตรโคตรอะ ทำไมตรงนี้มันถึงแกะไม่ออก โอเค ช่างมัน นี่นั่นแต่ เขาเขียนว่า F C นะคะ ช็อกโกแลตเอามาชิมกัน อร่อยแล้วค่ะ หวานมากเกินไป มาก็ไม่ค่อยหวานไม่เท่าไหร่ มันจะเป็นเหมือนกันทุกรส นะ โอเค วันนี้พี่จะมาชิมทุกรสเดี๋ยวเราไปแกะให้ครบทุกรสกัน ก็แกะครบทุกอันแล้วนะคะ อันนี้เป็นสีน้ำตาล <laughs> มันอาจจะเบี้ยวผิดนิดนึง คือมันแกะยากมากพี่ก็เลยดึง โอเค สีน้ำตาลก่อนเลย เดี๋ยวมันไม่สวย ถ้าได้รสชาติเหมือนกันหรือเปล่านะ แล้วมันคนละรสกัน อันนั้นมันออกเป็นไมโลไมโลหวานๆ นี่ออกเป็น โกโก้เลยอ่ะ มันคนละรสกันนี่นะ เยี่ยมค่ะ ฮะ โอวัลตินเลยอ่ะ เหมือนกันค่ะ ไป เขียว FC เหมือนอันเลย อันนี้เหมือนอะไรอ่ะ เหมือนช็อกโกแลตผสมกับอันนั้นอ่ะ มะม่วงหิมพานต์อ่ะ นึกไม่ออกเลยชื่ออะไรอ่ะสบาย ขายสีเหลืองเลยนะคะ โกโก้ โอเค ก็จบแล้วการรีวิวของที่ รสชาติมันไม่เหมือนกันด้วยโอเคนะคะก็ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย